สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำฝนก็จะมีเทคนิคดีๆในการที่จะที่จะโพสต์คลิป Reels ใน Facebook นะคะ วิธีการง่ายๆที่ทำให้มือถือของเราความจำไม่เต็มนะคะ แล้วก็มีคลิป Reels ไว้โพสต์แบบต่อเนื่องเยอะๆเลย วิธีการก็คือให้เราไปใช้กล้อง Reels Facebook เลยนะคะ กล้องของ Reels กล้องของ Facebook หรือว่าคลิปวิดีโอสั้นน่ะ มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวน้ำฝนจะพาทุกคนมาดูเด้อ มาที่ Facebook กันเลย อ่า เมื่อมาที่ Facebook แล้วนะจ๊ะ อันนี้คือเป็นช่อง Facebook หลักของน้ำฝนนะคะ ชื่อช่องน้ำฝนบุญเรือนนะคะ นี่เลย แล้วก็มาตรงนี้เลย คลิป Reels กดจิ้มเข้าไป ตรงคลิป Reels นะคะ ก็จะมีข้างบนแถบเมนูข้างบนนะคะ นี่เลย แล้วก็มาใช้แถบเมนูกล้องนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้กล้องของ Reels Facebook นะคะ เราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ได้นะคะ โดยการกดจิ้มไปที่เอฟเฟกต์แบบนี้ แล้วเราก็เลือกเอฟเฟกต์เลย เอฟเฟกต์ไหนที่ทำให้เราดูดีแล้วก็ใช้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำให้ทำมาให้เราใช้แล้วเราก็ต้องใช้ สมมุติว่าเราอยากได้เอฟเฟกต์นี้ แล้วเราก็กดตรงรูปนี้ แล้วเรากดอัดคลิปได้เลยนะจ๊ะ น้ำฝนจะกดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกล้องเราได้เลือกเอฟเฟกต์แล้ว เอฟเฟกต์มันจะอยู่ตรงกล้องนะจ๊ะ แล้วเราก็กดบันทึก หลังจากที่เรากดไปแล้วเราก็ทำการอัดวิดีโอคลิปได้เลย เมื่อมันเกินหนึ่งนาทีครึ่งมันจะตัดไปเองนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งเราต้องกดหยุดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำฝนก็มาอัดคลิปกล้อง Reels นะคะ ด้วยกล้อง Reels ของ Facebook เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตอนนี้เราได้คลิปมาหนึ่งคลิปแล้ว เราก็กดถัดไป อ้าว กดลบบันทึกใหม่ อ่า เมื่อเราได้นะคะ เราก็มาใส่เอฟเฟกต์ทีหลังก็ได้ นี่เลย โอเค กดคำว่าเรียบร้อย กดถัดไป แล้วเราก็เซฟไว้ใน Facebook ก่อนนะคะ โดยการกดตรงนี้เลย บันทึกเป็นฉบับร่าง ในการบันทึกเป็นฉบับร่างนี้นะคะ จะถูกบันทึกไว้เป็นเวลา หกสิบ วันนะคะ กดบันทึกแล้ว เมื่อบันทึกแล้วมันจะขึ้นตัวจางๆแบบนี้ให้เรากดออกได้เลย แล้วมันจะอยู่ในฉบับร่างนะคะ เวลาเรากดเข้ามาดู ถ้าเรา ถ้าเราเซฟไว้ใน Facebook แล้ว ให้เรามาที่โปรไฟล์ แล้วก็มาที่คลิป Reels เหมือนเดิม เหมือนเราจะโพสต์อ่ะ มันจะอยู่ในฉบับร่าง คือมันจะอยู่ในแถบเมนูตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปดู นี่นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เราได้ทำการบันทึกโดยกล้อง Reels ของ Facebook นะคะ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ